ก็มาอัปเดตกันหน่อยนะครับสำหรับเครื่องชาร์จถังพ่นยาตัวเนี้ยที่ผมเอาไปชาร์จกับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ถือว่าตอนนี้มันยังไม่เต็มนะครับ ผมว่าคิดว่าตอนแรกคิดว่าชั่วโมงหนึ่งยังไม่เต็มนะครับ ก็ต้องชาร์จไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ก็ทีแรกคิดว่ามันจะเต็ม มันไม่เต็มครับ เพราะว่ามันเกลี้ยงเลยครับ แบต ไม่ต้องห่วงครับ เรามาดูตรงนี้ ตรงที่เครื่องชาร์จแบตของเราครับ แนะนำถ้าซื้อมาให้มีไฟบอกด้วยนะ จะมีไฟแดงกับไฟเขียว ถ้าไฟแดงอยู่มันกำลังชาร์จนะครับ ถ้าไฟเขียวขึ้นมาเมื่อไหร่ก็มันเต็มนะครับ ถ้าไฟเขียวขึ้นก็แสดงว่าเราชาร์จแบตเต็ม แต่ผมอาจจะค่อยๆเช็คไปก่อนว่า จะทำวิธีการเช็คว่าและเวลาเราชาร์จไปแล้วอะไฟมันเข้าไหม เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีไฟเลยครับ ผมเช็คดูเหลือไม่กี่โวลต์เอง เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าไฟมันเข้าไหม เหมือนเดิมเลยครับ ผมจะเช็คด้วยการใช้มิเตอร์นะครับ เช็คโวลต์ดูแบตเตอรี่นะครับว่า ตอนนี้มันชาร์จได้กี่โวลต์แล้ว ปรับย่านไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝั่ง DC นะครับ DC 20 โวลต์เห็นไหม ปรับไปตรงนี้ เคยบอกไปแล้วนะ คลิปก่อนหน้านั้นนะ สีแดงก็แตะบวก สีดำก็แตะลบ แต่ก่อนอื่นเราจะ ตอนนี้ <coughs> ขั้วบวก ไอ้ขั้วลบของแบตเตอรี่ผมเอาเครื่องชาร์จออกก่อนนะ มันก็จะแบตเตอรี่ก็จะเป็นอิสระแล้ว อิสระแล้วผมจะเช็คดูนะครับว่า วัดโวลต์ได้เท่าไหร่ วัดได้เลย โอ้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 11 โวลต์ 10 11 โวลต์นะครับ ขึ้นมาแล้ว ตอนแรกไม่มีเลย ก็ยังไงก็ชาร์จให้มันเต็มนะครับ จนสีเขียวขึ้นน่ะ ถ้าสีเขียวขึ้นเมื่อไหร่ก็น่าจะได้ 12 โวลต์แหละ ตอนนี้ผมเอาเครื่องชาร์จออกแล้วก็วัดดูได้ประมาณ 10 โวลต์ เห็นไหม ประมาณ 10 โวลต์ ประมาณ 10 โวลต์ ก็ต้องรอให้มันจนเต็มครับ เพราะว่าแบตผมลืมเปิดกุญแจทิ้งไว้อะ แบตเกลี้ยงหม้อเลยในรถมอเตอร์ไซค์อะ ไงก็ชาร์จต่อไปเรื่อยๆ สำหรับใครอยากจะได้เครื่องชาร์จราคาถูกนะ ก็เนี่ย จะเป็นเครื่องชาร์จถังพ่นยานะครับ ถังพ่นยาที่เราพ่นยากันเนี่ย จะเป็นเครื่องชาร์จอยู่เห็นไหม ไฟสีแดงคือกำลังชาร์จอยู่ ผมก็ต้องรอนะ ผมว่าผมจะรอไฟสีแดงให้เป็นไฟสีเขียวก่อน ก็จะลองให้มันเต็มก่อน แล้วก็จะเอาไปใส่มอเตอร์ไซค์ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม ก็แบตมันก็น่าจะอายุน่าจะนานเหมือนกันตัวเนี้ย น่าจะ 2 ปี 2 ปีน่าจะมีละตัวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าสำหรับ แต่ยังไงก็แท่นชาร์จของเครื่องพ่นยาใช้ได้อยู่แล้ว อยู่ที่ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะดีหรือเปล่า ถ้ามันเสียก็ทิ้งซื้อใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ